ภาพเซตนี้นางเอกดังสวยธรรมชาติทุกมุมไม่มีรีทัชใดๆ นางเอกดังตี๋ลี่เร่อปา ถ่ายแบบลงมินิบาซ่าเดือน 9/2022 ออกมาสวยธรรมชาติมากแบบละสายตาไม่ได้ แถมช่างภาพที่ถ่ายให้ก็เผยผ่านโพสต์ พร้อมรูปต้นฉบับให้เห็นถึงความงามที่แท้จริง ว่าดีงามขนาดไหน เพราะการถ่ายแบบเซตนี้ไม่มีการแต่งหน้า และการรีทัชภาพใดๆ เพื่อที่จะให้ได้ตามคอนเซปต์พลังความงามจากธรรมชาติอย่างแท้จริง ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาคือทุกคนแฮปปี้มากและสนุกกับการทำงานครั้งนี้ ถามจริงจะมีสักกี่คนที่หน้าสดถ่ายภาพเล่นน้ำ แล้วออกมาสวยคมทุกมุมแบบนี้คิ้วเป็นคิ้วคางเป็นคาง สวยละลายสุดๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ